ก็โอเคครับผมสวัสดีครับ
เกินยาวหลุดแล้ว
ผมจัดไทยนะครับ
ยาวหลุดแล้วนะ
อ๋อผมเล่นหมดรัวเหรอวะเนี่ย โอ้โห ช้าไปนิดนึง ก็ผมเห็นห้องนี้มันบอกว่าชนะพันทูครับ ก็เศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็เข้ามาเล่นครับ <laughs> จริงๆเขาไม่แจกหรอกห้องนี้เขาตั้งไปงั้นแหละ ก็เดี๋ยวจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวตัดไปวินเกิดเลยแล้วกัน
เฮ้ยรีบออกรีบออก
ไปครับเอาใหม่ครับ ตายไหม โอเค ตายไปหนึ่งครับ เฮ้ยไอบีวะ อ้าวโดนด้วยเว้ย
จบแล้ว
เพื่อนไม่เปิดไมค์ได้ไหม
แคนนายรับคนเพิ่มไหมอะ
ไม่รู้อะครับถามหัวเลย
ยูฮู
ดีอาร์เชโลครับ
เก็บไปดีครับผม โอ้โห ไป ต่อ
จะจะจะให้ถามผ่าน
ก็ลืมบอกลืมบอกว่าเราเอาบอม เอ่อเขาเรียกว่าอะไร บอม สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า มาใช้นะครับเนี่ย เลดไฟฟินิกส์ครับ บอกเลยว่าเนี่ยของดีครับ โกดัง <coughs>
กู วงกี่เดือนแล้ว
ไป โหเพื่อนเปิดไมค์ตลอดเลยไม่ชอบเลย เอาขึ้นไมค์เพื่อนดีกว่า โทษทีนะเพื่อน <laughs> เราไม่โอเคเลย โอเค ระเบียงนะครับ ไป เพื่อนเราอยู่นู่นนะครับ อยู่ยาวนะ เฮ้ย ดีนะ ไม่วิ่งไปอีกนิดนึง รอเพื่อนโผล่ก่อนครับเมื่อกี้ <coughs> ก็ถ้าเพื่อนมาดูคลิปนี้ก็ขอโทษที่ปิดไมค์ครับ พอดีว่าจะฟังเสียงเนาะ แต่เพื่อน รอบ
เช้านี้ต้องไปสัก
เปิดนะ
สักสามสิบวิแล้วค่อย
ไม่งั้นก็
ไปก่อนนะได้
<coughs> ต้องเปิดเบาๆอย่างนี้ครับ เพราะเสียงเพื่อนดังๆ เสียงไมค์เพื่อน
เจ็ดเก้ที่
กูโดนสไนทะลุยิงตายจังครับ
ในโอในโอมีนะ
ไบโออะ
<coughs> โอ้ยที่วางเอครับ
เหี้ย
กระสุนนี้ก็เยอะนะ ทำเป็นเล่น
ผมว่าสัตว์
แค่ปีนะครับ
ผมว่าสัตว์เลี้ยงไปประจนภัย ลูกกระสุนบอลหายเป็นสาม
อะไรนะ
โอ้โอ้โอ้ผมว่าผมต้องปิด
นัด
เสียงเพื่อน
เออมันเอาสัตว์เลี้ยงออกจากผจญภัยยังไงอะ
เพราะว่า ผม ฟัง
ถูกก็
ไม่ได้ยิน โอ้ผมไปทำคลิปนะ <laughs> ผมไปทำคลิป นี่ครับผมจะฟังเสียงเท้าแล้วครับผม ก็จริงจังนิดนึงครับ ยู บี มีด เสียงยิงอยู่กว้างใช่ไหมกว้าง ว้าว เช็คดีมาก โดนไหม โดนวะ เล่นยากมากครับ เชื่อมปะ ไอ้นี่มันไม่เล่นนะครับเนี่ยไอ้นี่มันไม่เล่นมันวิ่งกวนตีนอยู่ ก็ให้มันพิมพ์ไปก็ถ้ามันพิมพ์ทันมันก็พิมพ์ไป ไม่โดนนะกว้างมันแกดังเอื้อ สามสิบวิครับเล่นยังไงให้ทันดีนะ ไอ้นี่มันไม่ปล่อยเสียงเลยครับ เพราะว่าเชื่อมมีครับอุ๊ย โอ้โห นิดเดียวเอง โอเคครับก็สกอร์เจ็ดเจ็ดเท่ากันครับตอนนี้ก็อยู่ดีแม่งก็เท่ากันเฉยเลย <laughs> งงเลยครับ <coughs> โดนเปล่าวะ โดนนะ จินตนาการครับจินตนาการ อันนี้ระเบียงครับ แค่บีน่าจะยิงยาก หนีด้วยเผื่อโดนระเบิดหมูนะครับ ให้ไวครับให้ไว แค่บีตัวหนึ่งครับ หน้าโกตัวครับหน้าโกกับแค่บีเนาะ โอ้ยใครโดนบอล <laughs> ไอเทพ กระสุนจะหมดครับ เราตั้งใจเล่นเดี๋ยวมองว่าเพื่อนจะให้ความร่วมมือกับเรานะครับ แค่ปียังอยู่นะน่ะ ระเบิดมันโดนนะแต่มันไม่ตาย ระเบียงตัวนะครับ ระเบียงเต้นอยู่นะครับเมื่อกี้ ไม่ไม่โดนเฉย เสียงอยู่เชื่อม รอดูคลิปนะคะ <laughs> ทาง บี ตัวครับ เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยตกใจ เมื่อกี้ยิงมาจากเอ่อยาวปะโอเค ยิงไปทางนี้ครับแล้วก็ยิงไปทางเบียบ เฮ้ย <coughs> เมื่อกี้เพื่อนรอดเหรอ ตกใจเนาะแฟด <coughs> แฟดเยอะจัง กี่ลูกแล้วเนี่ยแฟด ไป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  ต้องฟังเสียงนะครับ อุ้ย เฮ้ย เชี่ยอย่างแม่น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนด้วย ไอ้เหี้ยยิงไปจากไหนวะแล้วโดนเนี่ยนะประเด็น เอาเหลือสองคนนี้แล้วครับมันกำลังจะฆ่าตัวตายไว้เนี่ย ผมว่า อาจจะมาครับ ยิงเช็คไปก่อน อ่ะบอล อือ โอ้โห เอายังไงให้รอดวะเนี่ยฝั่งเรามีของกี่คนนะครับเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว <coughs> ไป เขาสายกันมาสุด นี่ไปทางกล่องสไนครับ โหของเราฟรีสองคนครับ ผมกลัวนิวเคลียร์ไม่หรอก นิวเคลียร์มันน่ากลัวไง เฮ้ย โอ้โห แล้วเราฟรีครับโอ้เราฟรี สองคนนะ <coughs> โอ้ยิงดักวะอย่างเอา ไม่น่ารอด เอ้ ผมว่าเขาจะเล่นให้เรานะ หน้าโก เราก็ยิงใส่ไปเลยครับ ยาว โอเคยังดีนะที่เป็นอันนี้ วิ่งเมื่อกี้เสียงยาวตามมาตัวนึงครับ อุ้ยโอ้โหแล้วโดนสไนเฉย <laughs> อุ้ยโดนมีดโดนมีด <laughs> สงสารเหมือนฝั่งเรายิงไม่สู้เขาหรือว่ายิงสู้เขาไม่ได้ก็ไม่รู้ไง <coughs> ยากอยู่ครับ ผมนี่ก็อายไม่หยุดเลยครับ ต้องยิงอย่างนี้ แค่เกิดเรามา โอเค หลบได้เก็บกระสุนเหลือสองคนคนนี้เล่นครับ เออ เฮ้ย ท้ายบี เห็นขา เออไปดิครับกี่โบกี่ตัววะเนี่ย บททีมมะเนี่ยหกตัวโอ้โหสุดยอดครับ เราจะพลิกได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับมาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม โอ้โหฝั่งนู้น เอ พี ไอ หมดเลยเกือบหมดเลยนะ ยัดแม่งเลยปะกลางอะ โอ้ยเอ้า โอ้โหไม่มีกันระบอมชิบหาย <laughs> โอ้โหน่าจะแพ้แล้วผมว่า ไม่น่าได้ครับ ผมว่าผมเล่นเต็มที่แล้วครับแต่ก็คงได้แค่นี้แหละ ทีมเราไม่ไหวครับ ไปหนึ่งตัว เอ้าตายเฉย
โทษครับ
<coughs> โอเคเขามีแพนด้านะครับผมก็ลืมนึกไปแล้วว่าแพนด้ามันกันบอมได้ลูกหนึ่งกันระบอมกันระเบิดได้ลูกหนึ่งครับ ไปไป ฮะ มีปลดอาวุธเหรอ
ไว้แล้วตีนหมด
ฝั่งเรามีโปรครับทุกคน ไอ้นี่แน่เลยเนี่ยไอ้เนี่ยที่ยิงดัก เชื่อม โอเค
วางระเบิด ซี โฟร์ สำเร็จรีบมาป้องกัน
เสียงระเบียง เฮ้ย ก็ยิงไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเราเจอโปรเฉย เนี่ยแล้วโปรปลดอาวุธอะแป้งเป็นอะไรที่แย่มากครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าตัวไหนเนอะปะ ก็ทำได้เพียงเล่นสุ่มๆไปครับ หลายแม็กขนาดนี้ยิงไม่โดนก็ไม่มีแล้วล่ะ อืม อุ้ย โกดัง อยู่ในโกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ขอเต้นก่อนแล้วกันครับเมื่อกี้ยิงตามบอลไม่ทันนะ ไอ้หลับฟันดี้เนี่ยมันโปรผมว่าน่าจะโปรแหละเพราะคนอื่นไม่น่าโปรแล้ว เอฟ พี ไอ ก็ไม่น่าโปรนะครับพาราไดนี่ก็ไม่น่าโปรนะ อินเตอร์คนนี้เพิ่งเข้ามานะครับไม่น่าโปรเนาะ เฮ้ย เขาเขาก็ยิงได้นี่ใช่ปะเหมือนจะ <coughs> แล้วก็อยู่เชื่อมครับ ยากจัง
ฟรีหนึ่งเชื่อมหนึ่ง ตีรู้อยู่บี
สี่รูอยู่บีโอเค ออกไปดีป่ะวะ กลัว ไม่ออกเดี๋ยวถอย ออกไปแล้วโอเค ยิงอยู่หน้าเชื่อมครับเอ้ยหน้าหน้าหน้ากลาง ตรงนี้มีเชื่อมเนาะ ลองดู มีหรือเปล่า เฮ้ยเชื่อมมี
โกโกโก
โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่โดนระเบิดเหรอวะ งงเลย <coughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย